ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันถึงประเด็นด้านสิทธิเสรีภาพกันอีกนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวกันค่อนข้างเยอะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็คือยังอยู่ในธีมนะฮะสิทธิมนุษยชน แล้วก็เรื่องโรคติดต่อโควิดนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องกฎหมายฉบับใหม่ของฝรั่งเศสที่เพิ่งออกมานะครับกฎหมายของฝรั่งเศสที่เพิ่งออกมาฉบับนี้นะครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วลงข่าวต่างประเทศกันเยอะมากนะฮะ ก็คือว่า บังคับฉีดวัคซีนโควิดนะฮะ compulsory mandatory แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่านะครับตกลงมันบังคับจริงไหมแล้วมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอมีทำนองนี้เป็นหัวข้อข่าวออกมาเดี๋ยวจะมีเกิดแนวคิดในประเทศอื่นๆนะฮะ เอาไปใช้ในลักษณะที่แตกต่างกันแบบนี้อีกนะจะกลายเป็นกฎหมายบังคับลักษณะอะไรออกมาก็ไม่ทราบได้โอเคแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะเดี๋ยวยกตัวอย่างของฝรั่งเศสวันนี้นะครับว่ามันคืออะไรปัญหาคือว่า ท้าความนิดนึงนะฮะร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะได้รับการประท้วงคัดค้านค่อนข้างเยอะนะฮะตั้งแต่ก่อนนะฮะที่จะออกมาแล้วนะฮะมีคนประท้วงเป็นแสนๆไปทั่วฝรั่งเศสเลยนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ใหญ่มากนะฮะ ทั้งนี้เนื่องจากนะฮะเดี๋ยวจะมาสรุปเนื้อหากฎหมายกันนิดนึงแล้วกันนะครับกฎหมายตัวนี้เนี่ยนะฮะ ที่จะมีผลใช้บังคับเนี่ยฮะเริ่มตั้งแต่ประมาณสิงหาที่จะถึงเนี่ยและเริ่มมีหลายเฟสเหมือนกันหลายข้อบังคับนะฮะซึ่ง หลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ข้อ1มันมีกลไก2อย่างกลไกอย่างแรกเป็นการบังคับฉีดวัคซีนจริงๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้บังคับฉีดวัคซีนกับคนทุกคนนะฮะแล้วก็ไม่ได้บังคับในลักษณะที่ว่าถ้าแกไม่ฉีดแล้วจะจับไปจำคุกก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะกลไกกลุ่มที่1ก็คือว่านะครับเป็นการบังคับให้บุคคลที่ประกอบอาชีพบางอย่างซึ่งก็คือพวกด้านสาธารณสุขนะฮะหรือเป็นบุคลากรด่านหน้านะฮะที่จะต้องดูแลคนป่วยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นบุคลากรกลุ่มสาธารณสุขซึ่งนะฮะก็ไม่ได้บังคับในลักษณะที่ว่าจะจำคุกเขาลักษณะแบบนั้นนะฮะเพียงแต่ว่า บังคับในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดนะฮะคุณไม่ไปฉีดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบนะก็ไม่ถึงขั้นไล่ออกนะฮะก็คือว่าคุณจะไม่สามารถประกอบอาชีพหรือไม่สามารถทำงานได้นะฮะแล้วก็จะไม่ได้รับค่าจ้างนะฮะหรือถูกพักเอาไว้ก่อนในช่วงที่คุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วไปไม่ได้ถูกบังคับนะฮะว่าจะต้องฉีดวัคซีนหรือว่า ถูกจำคุกตามกฎหมายนี้นะและเหตุใดทำไมคนประท้วงเป็นแสนและทำไมนะฮะหลังจากมีกฎหมายนี้ผ่านออกมาคนก็ไปแห่ฉีดวัคซีนกันอีกครั้งหนึ่งในฝรั่งเศสนะฮะมีการต่อคิวกันขึ้นมานะฮะก็เป็นเพราะกลุ่มมาตรการที่2ของมันกลุ่มมาตรการที่2เนี่ย คืออย่างนี้ฮะเป็นกลุ่มมาตรการที่2เนี่ยเป็นตัวบังคับใช้สิ่งที่เรียกว่า COVID Pass นะฮะถ้าเกิดคุณดูนะครับก็คือว่า COVID Pass ตัวนี้เนี่ยมันมีในฝรั่งเศสมานานแล้วนะฮะมีมานานแล้วมีมาระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่โควิดนะฮะโควิด Pass เนี่ยหรือว่าเรียกว่า Health Pass หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะฮะไอ้ตัวเนี้ยมีในหลายประเทศใน EU แต่เราโฟกัสที่ฝรั่งเศสวันนี้ไอ้ตัว Health Pass ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันประกอบมันเป็นเงื่อนไขฮะเป็นเงื่อนไขว่าถ้าคนเราเนี่ยนะฮะ จะดำรงชีวิต จะเข้าไปใช้บริการที่ต่างๆได้เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไข1ใน3อย่างนี้นะครับ1ก็คือว่า จะต้องแสดงเอกสารรับรองว่าฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ2นะฮะต้องมีผลตรวจมาแสดงว่า negative หรือไม่ติดโควิด3นะฮะจะต้องเป็นผู้ที่เพิ่งป่วยและหายมาภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะพูดง่ายคือต้องมีเอกสารเหล่านี้มาแสดงหรือเราที่เปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นโควิดพาสปอร์ตหรือว่าลักษณะประมาณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งไอ้ตัวตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นี่เองเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นมาที่ทำให้คน รู้สึกว่าอันนี้คือเผด็จการอันนี้คือเป็นการนะละเมิดสิทธิ์เป็นการกระทบสิทธิ์เนื่องจากว่านะฮะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า ถ้าไม่มีนะฮะถ้าไม่มีเอกสารหรือการรับรองตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถดำรงชีวิตในหลายๆอย่างได้ซึ่ง แต่เดิมที่ผ่านมามันมีการใช้แล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนกฎหมายที่จะผ่านออกมาที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันก็มีใช้มาแล้วในฝรั่งเศสนะฮะแต่สำหรับกิจการบางอย่างเช่นนะฮะอาจจะเข้าไปยัง พวก theater โรงหนังโรงละครลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งที่เขาไม่ได้ปิดอยู่แต่เขาให้เข้าได้โดยที่ต้องมีเงื่อนไขว่าคุณต้องแสดงสิ่งพวกนี้ออกมานะครับแต่ไอ้กฎหมายใหม่ตัวนี้ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะฮะมันจะขยายนะฮะโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงมีเฟสตั้งแต่สิงหากันยาต่อไปเนี่ยนะฮะก็คือว่ามันจะใช้กับธุรกิจที่กว้างมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ ที่กระทบคนจำนวนมากก็คือพวกบาร์รีสอร์ทคาเฟ่ร้านอาหารพวกนี้นะฮะแล้วก็ยังลามไปถึงพวกเกี่ยวกับ การเดินทางขนส่งสาธารณะต่างๆด้วยนะฮะเอาพูดง่ายๆก็คือว่า ไม่ได้บังคับให้ฉีดวัคซีนนะฮะถ้าเกิดไม่ฉีดก็ไม่ได้ถูกจับหรือถูกปรับอะไรเพียงแต่ว่าคุณจะหนึ่งคุณก็ไม่สามารถจะกินเข้าไปร้านภัตตาคารคาเฟ่สองคุณจะเดินทางอะไรก็ถูกจำกัดหมดนะฮะก็คือว่าลักษณะแบบนี้อันนี้เนี่ยมันมีส่งผลกระทบในแง่สิทธิมนุษยชนหลายแง่มุมทีเดียวนะฮะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้บังคับฉีดวัคซีนโดยตรงแต่ในที่สุดมาตรการก็ส่งผลทางอ้อมให้คนก็ต้องไปฉีดวัคซีน อยู่ดีการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นสิทธิในเนื้อตัวร่างกายนะฮะ เราไม่พูดถึงว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะบุคคลนะฮะในแง่เอาสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันเป็นสิทธิที่เขาจะเลือกได้ว่ามันจะฉีดหรือไม่นะฮะซึ่งแม้แต่บุคลากรการแพทย์ในฝรั่งเศสก็มีออกมาหลายคนก็ออกมาพูดถึงว่าที่ไม่ฉีดก็เป็นเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงทดลองมันยังไม่มีความชัดเจนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนมีเหตุผลของแต่ละคนอยู่แล้วนะฮะแต่นี้เนี่ยในแง่ของสิทธิมนุษยชนก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักว่านะฮะในการที่จะออกมาตรการอย่างนี้ออกมาเนี่ยนะฮะมันมีการสมดุลระหว่างสิทธิในแง่ของ คนที่เขาจะฉีดวัคซีนหรือไม่เพราะฉะนั้นเราแจกแจงประเด็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นหลายระดับระดับแรกก็คือว่า การจะฉีดหรือไม่เนี่ยเป็นสิทธิมนุษยชนของเขาใช่ไหมฮะ อีกระดับหนึ่งก็คือว่ามันไปกระทบสิทธิมนุษยชนในแง่ของอื่นๆด้วยนะฮะสิทธิในการได้รับบริการสิทธิในการเดินทาง สิทธิในการแม้แต่ได้รับอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือถ้าเกิดว่า คือไปไหนแล้วเขาปฏิเสธไม่ให้เข้าซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเพราะว่ามันมีไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ยก็จะกระทบต่อสิทธิมนุษยชนค่อนข้างเยอะนะฮะลักษณะแบบนี้แล้วไอ้นั่นก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะฮะแต่อีกระดับหนึ่งที่น่า สนใจแล้วน่า ห่วงกังวลกันก็คือว่าการแสดงนะถึงแม้ว่าเราอยากฉีดวัคซีนถึงแม้เราโอเคเรายอมฉีดแล้วนะเราฉีดแล้วที่ปัญหาก็คือว่าไอ้เอกสารหลักฐานที่นำเสนอไปเนี่ยที่จะต้องอยู่ในกลุ่มของตัว Health Pass ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็น Certificate รับรองว่าฉีดหรือผลตรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปัญหาคืออย่างนี้ รูปแบบในการที่จะนำเอกสารพวกนี้มาแสดงฮะเพราะว่า โดยหลักมันจะไปเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันของฝรั่งเศสอีกอันหนึ่งนะฮะที่นำมาใช้เกี่ยวกับการควบคุมโรคติดต่อโควิดตรงนี้นะฮะและก็มันจะมีปัญหาในแง่สิทธิมนุษยชนก็คือว่า ถ้าเกิดคนไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันพวกนี้แล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงข้อมูลเข้าไปกับนะฮะระบบต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าฉันฉีดวัคซีนแล้วนะฉันอยากฉีดนะแต่ว่าฉันไม่สามารถได้ใบรับรองอะไรพวกนี้ออกมาได้เนี่ยนะฮะมันก็เท่ากับก็ไม่ได้สามารถแสดงได้อยู่ดีนะฮะแต่ถ้าเราดูในตัวกฎหมายของฝรั่งเศสตัวเนี้ยเขาไม่ได้เผด็จการบังคับว่าจะต้องตัวนี้เป็นสำคัญว่าจะต้องแสดงออกอยู่ในรูปอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็น e-certificate อย่างเดียวนะฮะเขาก็อาจจะสามารถให้คุณแสดงหลักฐานที่เป็นลักษณะอื่นได้สำหรับคนที่นะฮะไม่สะดวกหรือว่าไม่ประสงค์นะฮะจะเอาข้อมูลเข้ามา จะใช้หรือบางคนเนี่ยมีเขาไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็ไม่ได้ไปบังคับว่าทุกคนจะต้องมีสมาร์ทโฟนและต้องโหลดแอปตัวนี้นะฮะคุ้นๆเหมือนประเทศอะไรอื่นๆไหมฮะลองเปรียบเทียบดูนะฮะเพราะนั้นก็คือว่า อันนี้เนี่ยเรามองว่ามันก็มีการกระทบสิทธิมนุษยชนในหลายระดับนะฮะก็เป็นกรณีที่น่าสนใจศึกษาอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับกฎหมายของฝรั่งเศสตัวนี้นะครับประเด็นอื่นๆสืบเนื่องจากตัวนี้เราก็จะมีการวิเคราะห์เชื่อมโยงกับด้านสิทธิมนุษยชนกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะฮะเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญประมาณแค่นี้ก่อนนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ